นะครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับคือเจ้าตัวจระเข้ เนี่ยถ้ามันงับอย่างเงี้ยถ้ามันงับอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็โดนแต่งหน้านะครับไม่ต้องทาไปเลย มีแว่นด้วย สวัสดี FC หวังเจ๊งทุกคนนะครับผมนะครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับคือเจ้าตัวจระเข้ตั้งชื่อมันดิ
ด็อบบี้
ด็อบบี้นะฮะเรามีเจ้าด็อบบี้นะฮะชื่อด็อบบี้เลยแล้วกันนะเราได้คิดเกมมานะครับคือใครเนี่ย ปึ๊บงับเนี่ยให้มันงับนิ้วเนี่ยปั๊บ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 ไม่เห็นงับกูวะ เนี่ยถ้ามันงับอย่างเงี้ยนะเจ็บอยู่นะถ้ามันงับอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็โดนแต่งหน้านะครับใช้อะไรแต่งก็ได้นะฮะ
ลิปแป้งคนเนี้ย
นะครับได้หมดนะครับก็คือเราจะวนกันเล่นตามคิวนะ
อืม
โอเคนะครับก็โอเคก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้มันแน่นอนครับทุกคน ไปพร้อมยังใครคนแรก
กูได้ออก
โอ้น้อยออกก่อนนะน้อยออก
โอ้นอ
เอาไป
อ้าวเฮียคนแรกเฉยเลยว่ะทุกคน
วงสุดท้าย
โอเคนะครับทุกคนพี่ได้คนแรกนะฮะเอายัง
อะไร
เอ้ย
ขอซี่แรกเลยกัน
ไอ้คนเสียวอะกูโดนตลอดอะ
หันหนีดิ ให้กล้องเขาดูด้วยอี นี่แล้วกัน
อ่ะ
เฮ้ยแม่งโคตรแข็งเสียวที่ไหน โดนแต่งหน้าแน่
จูด โดน
แต่งหน้าคนละทีเว้ยแต่งหน้าคนละทีเว้ยได้มาหน้ามาใกล้ๆพี่น้องเมืองท้าไปเลย
เออ
เอาหนวดเอาไปโดนครับโดนครับ ฟืดฟืด
อีไม่เสีย
พอเรามีหลายรอบมันไม่ต้องห่วง โอเคมารอบต่อไปรอบที่สองครับ กลางเลยแล้วกัน เอา
อ้าวโดนอ่ะโดนโดนตูนจัดไป
รอบแรกก็โดนเร็วเฮ้ย
มา
มีแว่นด้วย โอ้ มารอบต่อไปอย่างกูเขียวโดนอีกว่ะ
หนัก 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 โดนจ้า
Very good
เรียกว่าแล้วมันแข็งแข็งอะฟันมันแข็งแข็งอะกูว่ากูโดนแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมา มึงมามึงมาเถอะ
ไอ้ด็อบบี้มึงกัดกูสองทีแล้วนะ
พี่มันต้องใส่ตรงนี้ด้วย
เดือดสายันก็มารอบที่สี่ กูอีกแล้ว เฮ้ยรอดด้วย
เอาตูนก่อนนี้เอาตูนคนสองแล้วบอกคนสาม
น้องมอนดิ เนี่ย
เฮ้ยรอดรอด โดนมึงโดน เหี้ยเอ้ยกูแล้ว เฮ้ย
อีมันเสียวมากเลยนะ
เอาฝั่งนี้แล้วกัน เฮ้ย
ไม่คืน
เฮ้ย
เหี้ย
โดน
อ้าวกูอีกแล้ว เฮ้ย
ดูดูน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 กูจะดูน
โดนนะ
ไอ้ดูน
โอ้โห โอ้โหขอตรงนี้ เฮ้ย
ไอ้ดูน กูแน่เลยเฮ
นานๆทีมันโดนทำพี่ไว้เยอะครับน้อง
แป้งต้องออกครับแป้งต้องออก
ไอ้เหี้ย
แป้งตาแม่โบ
แต่งอะไรวะ
ขาวขาว
ก็จี
ๆหน้าหี เออ
โกโกวาครับโกโกวา
รอบที่ห้าเอาเว้ย เฮียมึงเอาเรียงกันอย่างนี้เหรอ หนวดแมวหนวดแมวหนวดแมว หนวดแมวโอเค รอบต่อไปครับ
มึงก่อนเลย
แต่งอะไรดีบ้า
กูแล้ว
นี่ไงสีดำๆอยู่นี่ไง
ยัง
หลับตาดิ
หนวดแมวหนวดแมว
รอบต่อไปรอบต่อไปรอบต่อไปกูเองกูเองกูเอง
มาตูนไปดักรอค่ะ
Very good
จัดไปลงนี่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยมึงงับกูบ่อยจังวะเฮ้ย
นี่เดี๋ยวเราตูนลอง
ไม่ทันได้ลุ้นเลยว่ะ
เดี๋ยว
โอ้โห
เป็นลม
เดี๋ยวนี่มันยังไม่มีคิวไง
ตอนแรกว่าจะไม่อาบน้ำนะคืนนี้
ฝนตกไง
บรรยากาศแบบดีแย่เสียทำคลิปนี้อีก
ก็เสริมคิวไปสิคะ
โอ้โหยังหล่อครับน้องๆเอายังรอบต่อไปรอบต่อไปครับ เฮ้ยสัตว์กูละ
มึงละตามมึงละตามมึงละ
นี่แน่เป็นไงล่ะ
ไอ้ตูน ไอ้ตูน
อุ้ย เฮีย งูโดนแน่ฟันเนี้ยโดนแน่ ฝั่งนี้ดีกว่าวะ นี่
นี่
นี่อ่ะ
โดนแน่ฟันเนี้ยโดนแน่
เอาเลย
เออเลยถามไม่โดนก็ได้อันนั้นโดนก็ได้
เอ้ยรอดรอด เอ้ย
อันนี้โมก็โดนมันอาจจะไม่โดนกันโดนกันโดนกัน
อ่ะจุดรอดเลย
กูบอกแล้วฟันเนี้ยโดนแน่ วันก็ใส่
ผมว่า
ผมมา ผม หนวดหนวดหนวด ผมมา
มึงก็แต่งคือกันทำไมวันเนี้ยมึงพอแล้ว ผมหา
<laughs> ผมมา
แต่ต้องแต่ง
ผมมา สะใจต่อไปรอบต่อไปนะฮะทุกคน อุ้ย แข็งแข็ง
เอาเลยเอาดิกดเร็วกดดิ
เฮ้ยมันแข็งแข็งไง กดก็โดนแล้วดิ
นานจบไอ้ตูน
แม่งกูว่าแล้วมันแข็ง แข็งอ่ะ
Very good
เจ้าดับบี้ เจ้ากัดข้าบ่อยเหลือเกินนะ คนเขาจะจำกูได้ไหมเนี่ยรอบต่อไปเจ็ดเท่
ผมมา ยิ้มคนแรกกับมึงเกาดีนั่น อะไรมันจะดีขนาดนี้นะพี่
อันนี้ยังไม่ใช่เลย
มึงอ่ะ
พอแค่นี้พอ
ตากูอีกรอบต่อไป
อ่ะอีก
วู้
โดน
วาย วาย
อ่ะโดนโดน
กดลงไปไม่โดนเฮ้ย
อ่ะ <laughs>
โอ้ยสัตว์
อ่ะ
โดนสาธุ
โอ้ย เหลือโคตรน้อยเลย ผมว่า ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด
อุตส่าห์เลือกแล้ว
เอาหน้ามาใกล้กล้องหน่อยสิน้อง ให้เขาเห็นความล้มเหลวของมึงหน่อย
ดูจะปาก
เฮ้ยหน้าผากก็มี แก๊งหีเหมือนไอ้หมอนเลยว่ะ โอ้มาหาเพื่อนดิเฮ้ย <laughs> ปากดำอันนี้แก๊งปากดำนะแก๊งปากดำนะเอาต่อไป
โดนเทิดกลัว ผมว่า
เอากดไปดิครับกดไปดิครับ
นะครับกดครับกดไปครับ
สังเกตดูตั้งแต่ต้นคลิปมานะกูโดนโคตรบ่อยเลยครับทุกคน ตามสบายมึงเลย
ยัง
เนี่ยเล่นเยอะนะเล่นเยอะนะ แล้วแม่งมีแต่ผงอะไรไม่รู้มันจะเข้าตาพี่อ่ะบางคน มาเราต่อไปสนใจแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เลยปะ
เอาจริงรอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริง
ใช่ค่ะ
แม่งแข็งว่ะ ผมว่า
นี่เลย
อาย
นี่เลย
โอ้โหเย็ดแม่
กูว่ามาไอ้ยมันต้องลองตรงนี้แหละได้เกาะนานๆไงหาหนามดิ
เนี่ย
กลัวหนาพอแล้วก็ต้องคอแล้วเนี่ยลง
อะไรก็กู
ทับเลยนะ
อะไรลงไหน
ลงของทับแบบมันได้เนี่ย
เนี่ยเริ่มลามมาคออ่ะ
อ่ะจัดไปตูน
เริ่มลามมาคออ่ะทุกคนโหไอ้นี่มาเป็นตอนเลย
จัดไป
โอ้โห
ลูกกระเดือก
ดูเลย
พอ
ดูสภาพมา อีกสองรอบสุดท้ายพออีกสองรอบสุดท้ายกูเริ่มจะโดนเยอะแล้วกูเริ่มจะพอแล้ว แม่งดิ เอาดิ วาย วาย วาย
ผมมา โดน
ว้าย
โอ้โหเย็ดหมาเอ้ย
สาธุโดแมง
นี่
เย็ดเบ็ด
ลอยหน้าลอยตา
ลอยน้ำเป็นรอยมอย
เรียบร้อยดีฮะ เนี่ยเฮีย
เรียบร้อยดิ
โผล่มา แต่ลองตองแตง
อันแบซอแดงอัตเตมกันตา
กูอีกแล้ว
โง่จะมันงี้โง่ มึงโง่มึงโง่
ตรงไหนดีวะ
มึงหูจอน
โดน
เหมือนแม่งนัดกันมาแกล้งกูไงไม่รู้เลยป่ะ วันนี้ดวงไม่ดีนะ
พอ
มารอบสุดท้ายครับทุกคน
คิวคิว
ถ้าใครโดนกูเล่นให้หนักๆเลย
อยากเจออ่ะ
ลุย
มา
ถึงเวลาไอเสือแก้แค้นจอนเมื่อกี้จอน
เอาอีกตาหนึ่งอะ
แม่พอแล้วพอแล้ว
เอาอีกตาหนึ่งคือแก้ตัว
เฮ้ยคนดูเบื่อแล้ว
ไม่เบื่อ นิสัยเสีย
มา
ตูนอีทีเดียวกันนะตูน
จอน จอน
อีทีเดียวกันนะเว้ย
อ๋อ
พอ
โอ้ มึงเยอะไปแหละ
ไปตามปัน
โอเคนะตอนนี้เรา
อีตานึงอีตานึง
อีตาหนึ่งอีตาหนึ่ง
พอแล้ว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 เก็บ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 โอเคนะทุกคนก็คลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะ
ขอแก้ตัว
เริ่มไม่น่าจะหอมปากหอมคอแล้วเนี่ยดูดิเละกันทุกคน
ใครในซูเดนเนี่ย
ล่าสุดไอ้นี่เออไปแล้วนะเมื่อกี้ ดูทำหน้าเออ
ปากดำเหี้ยปากดำ
ดูใครเละสุดอะว่าพี่โดนเยอะสุดแล้วครับทุกคนดูดิ
อะไร ดูหนาเขาดี
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบริษัทตั้งหวังเจ๊งช่องนี้ด้วยนะครับ นี่ตบแป้งหลุด <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
นะ
สวัสดีครับ
อ่ะลองอ่ะ เดี๋ยวถามนี่อ่ะ
แล้วสามอันมาใครดวงซวยสุดเนี่ยก็กูอีกแล้วไป
ไปไปเก็บเก็บ
หมุน